แฟนทั่วโลกหายห่วง ไบร์ท วชิรวิชญ์หายป่วย กลับบ้านแล้วพร้อมอัพอินสตาแกรมครั้งแรก หายป่วยโควิดแล้วขอแสดงความยินดีกับเหล่าแฟนคลับของพระเอกหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์หลังเจ้าตัวกลับบ้าน พร้อมอัพอินสตาแกรมคือร้องเพลง พลังเสียงสุดซึ้งลึกบาดถึงอารมณ์สุดๆ และทางต้นสังกัดก็ได้ออกมาประกาศชัดๆว่าหนุ่มไบรท์หายแล้วโดยระบุเอาไว้ว่า แพทย์ได้แจ้งผลการรักษาขณะนี้ ผลการตรวจร่างกายปกติดีทุกอย่าง เชื้อโควิดในร่างกายไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว จึงให้สิ้นสุดการรักษาในวันที่ 1 พฤษภาคม โดยไม่ต้องกักตัว เนื่องจากเชื้อตายแล้ว และทำเอากองทัพแฟนแห่ต้อนรับด้วยการติดแฮชแท็ก Welcome back to Bright เพื่อฉลองการกลับมาลั้นลาของพระเอกหนุ่มกันอย่างอึกทึก